หากคุณต้องการกำจัดรอยตำหนิและริ้วรอยออกจากผิวทันที วิดีโอนี้เหมาะสำหรับคุณสวัสดีทุกคนฉันชื่อแฟและฉันมาที่นี่เพื่อแบ่งปันการเปลี่ยนแปลงอันน่าทึ่งของฉันหลังจากใช้ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร S-Complex ปฏิวัติวงการเป็นเวลา 3 เดือนอย่าลืมดูให้จบเพราะสิ่งที่ฉันกำลังจะเปิดเผยอาจเปลี่ยนชีวิตคุณได้ เคล็ดลับสำคัญข้อแรก เพื่อให้ได้ S-Complex และให้ผิวสวยไร้ที่ติคุณจำเป็นต้องซื้อผลิตภัณฑ์ดังกล่าวบนเว็บไซต์อย่างเป็นทางการเท่านั้น เนื่องจากไม่มีจำหน่ายในร้านขายยาลิงก์โดยตรงไปยังเว็บไซต์อย่างเป็นทางการอยู่ในคำอธิบายของวิดีโอนี้ และในความคิดเห็นแรก ฉันตัดสินใจลองใช้ S-Complex เพราะฉันไม่พอใจกับรูปร่างหน้าตาของตัวเอง โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนื่องจากมีรอยตำหนิบนใบหน้า และริ้วรอยที่บั่นทอนความภาคภูมิใจในตนเองในอดีตฉันชอบออกไปเที่ยวกับเพื่อนๆ แต่หลังจากตั้งครรภ์และให้กำเนิดลูกสองคนจุดด่างดำบนใบหน้าทำให้ฉันโดดเดี่ยว หากคุณกำลังประสบปัญหานี้อยู่โปรดทราบว่า ถึงเวลาดูแลตัวเองแล้ว คุณสมควรที่จะรู้สึกน่าทึ่งและมั่นใจ และตอนนี้ก็ถึงเวลาเปลี่ยนรูปลักษณ์ของคุณแล้ว หลังจากการค้นคว้าอย่างละเอียดฉันค้นพบว่า S Complex คือการปฏิวัติที่แท้จริงในรูปแบบของอาหารเสริมต่อต้านวัยสุด S Complex ประกอบด้วยส่วนผสมที่เติมพลัง และกระตุ้นการผลิตคอลลาเจนให้ดูอ่อนเยาว์ทันทีแตกต่างจากผลิตภัณฑ์ทั่วไปที่พบในร้านขายยาอาหารเสริมตัวนี้ปราศจากสารอันตราย และสารเคมีที่มีฤทธิ์รุนแรงฉันประหลาดใจที่เมื่อเทียบกับผลิตภัณฑ์บำรุงผิวหน้าอื่น ๆ ที่ฉันเคย ลองใช้ S Complex ได้รับการสนับสนุนทางวิทยาศาสตร์ที่มั่นคง และลูกค้าจำนวนมากพึงพอใจ สิ่งที่ทำให้ฉันประทับใจที่สุดคือการใช้งาน S Complex ที่ง่ายดายวันนี้ เมื่ออายุ 42 ปีผู้คนให้เวลาฉันประมาณ 30 ปีต้องขอบคุณการรักษาต่อต้านวัยสุดพิเศษนี้ ประสิทธิภาพของมันได้รับการพิสูจน์โดยการศึกษาทางคลินิกอย่างเข้มงวด และเป็นผลิตภัณฑ์ที่ปลอดภัย และเชื่อถือได้ 100%ใครก็ตามที่เคยเผชิญกับริ้วรอยจุดด่างดำและริ้วรอยต่างๆ รู้ดีว่า มันน่าวิตกเพียงใด แต่อาหารเสริมตัวนี้ ให้ผลลัพธ์ที่ยอดเยี่ยมแก่ฉัน และฉันก็ดีใจอย่างยิ่งกับการเปลี่ยนแปลงที่ฉันได้รับ โปรดจำไว้ว่า S Complex ไม่มีจำหน่ายในร้านขายยา หรือร้านค้าทางกายภาพหลีกเลี่ยงสินค้าลอกเลียนแบบ และซื้อผ่านเว็บไซต์อย่างเป็นทางการเท่านั้น ลิงก์โดยตรงไปยังเว็บไซต์ของผู้ผลิตอยู่ในคำอธิบายนี่คือโอกาสที่คุณรอคอยที่จะเปลี่ยนแปลงความภาคภูมิใจในตนเอง และรูปลักษณ์ภายนอกของคุณเพลิดเพลินไปกับตอนนี้